ฮัลโหล สวัสดีครับผม อ่ะวันนี้ไม่ได้หามิมและไม่ได้ปักเฮ้ยไม่ได้ตีผึ้งนะครับผมวันนี้มาปักเบ็ดโอ้โหกระจายหมดเลย ดู
เกี่ยวหลังอะดิ
เจ้าตัวเล็ก อ่ะสวัสดี
โอ้เกี่ยวหลังแล้วโอ้ย
สวัสดีดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนลูก
บ้องเลยนะ
วางไว้เออ หมดเลยดู อ่ะ
ครับ
ฝากอะไร
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เขาจะได้ยินไหมเนี่ย อ่ะไปเดี๋ยวไปปักเบ็ดก่อนผม หมานหมายผมนะครับผมจะยาวไปตามร่องนี่เลยน้ำมันแห้งด้วยนะครับผมเลยอ่านว่าปลาล่นลงหลาลงรางเนี่ยนะครับผม ไปเป็นของ ลาอ่าลางของอาเขานะครับผมนี่ก็นาอานะครับผมทีนี้น้ำท่วมไปแล้วน้ำมันแห้งนะครับผมปลา อ่านว่าปลาล่นลงนี่นะครับผมได้ไม่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนขากลับด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวให้เจ้าตัวเล็ก ลายนำหน้าที่บ้านผมเขาเรียกลายนำหน้าคือปักออกหน้าไปก่อนแล้วผมก็จะเกี่ยวเหยื่อตามหลังนะครับผมเย็นแล้วฝนตกนะครับเพิ่งหยุด มาตะกี้เนี่ยแล้วก็ออกมาปักเบ็ดกันเนี่ยยังครึ้มอยู่เลยครับผม มิมพึ่งไม่ได้ออกหาเลยฝนมันลงตลอดนะครับผม คลิปห่างหายไปก็อย่าลืมกันนะครับ ไม่
สวยไหม
ผมก็ไม่ลืม
ไปแล้ว
YouTube ทุกช่องนะครับผม บางทีจะเข้าไปดูมั่งบางทีก็ไม่ได้เข้าไปก็อย่าว่ากันนะครับผม
บอลเน็ต
ไปครับผม อ่ะพอดีผม ปักไม่หมดครับผมโอ้โหเหลือหน่อยเหลือสัก ยี่สิบกว่าคัน นะครับไป ชนก็เบ็ดใครก็ไม่รู้ เขาก็ปักสวนมาผมก็ปักเข้าไปนะครับของผมปักมาจากนู่นมานี่นะครับผมแต่ของเขาปักจากนู่นมานี่มาชนกันเลยปักไว้ได้กี่คันเองเบ็ดเจ็ดสิบคันเหลือสัก โอ้โหก็เหลือเยอะเหมือนกันนะผมว่าสามสิบกว่านี่ไม่อยู่แน่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนกะขากลับที่ว่ามีกินหรือเปล่านะครับ โอ้ยมีพึ่งก็ไม่ได้ออกหาเลย ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วครับผม ไปครับ เอานู่นได้แล้วครับผมไอ้เจ้าตัวเล็กดึงไปนู่นแล้วระวังไปพันเบ็ดก็อีก
ย่า
อีกคันหนึ่งเนาะ
ย่า
อย่าเดี๋ยวคันหัก ใจเย็นตัวใหญ่ครับผม
ตัวใหญ่ฮะไปชนนะ
<laughs>
มานะ
ซัดเบ็ดผมก็แล้ว
เอ้
โอ้ยปลาไม่ได้
ย เอ้ ย
โหนอย่าบัง <laughs> นี่ เอาขึ้นมาดิ
เอ้ยเอาไม่ไหว
เดี๋ยวเราต้องเอ้ยเดี๋ยวพันเบ็ด อันนู้นเลย เดี๋ยวต้องปลดแล้วก็ปล่อยเขาไปครับผมสู่ธรรมชาติเนาะ
แต่มัน มันอื่นนะ
แต่มากินเบ็ดผมได้อ้าวบอกเดี๋ยวพันเบ็ดคันนู้น ไปเดี๋ยวผมขอปลดก่อนครับ
โอ้คือเลยอ่ะพ่อ
อือหือ ฮะ
คือเลย
โหกลืนแล้วทำไงอ่ะ
เนี่ย
เสร็จเลย ไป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 เดี๋ยวไปเอาพยายามเอาออก ไป
กัดไหมเนี่ย
อ่ะผมปลดจะผมปลดเบ็ดออกจากปากแล้วนะครับผมแล้วก็ปล่อยไปแล้ว นู่นครับบอกผมบอกปล่อยก็ปล่อยจริงๆครับผม อ่านู่นครับผม นู่น
มันมากินงูงูกินเบ็ด
อ่านู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วครับผม พอดีซูมผิดครับผมนี่ครับผม อ่าแวบแวบแวบนู่นครับผมไป ไปครับผม มืดแล้วกลับบ้านก่อนครับผม
ฝนตก
ฝนตกด้วยไปครับเดินมาได้หน่อย ที่ว่าปลดเหยื่อไอ้ปลดตัวนั้นออกนะครับผม
จี เฮ้ยตัวสวยตัวสวย
เลยปลากินครับผมอันไหนอ๋อโอ้โหตัวสวยครับ ใสสวยใสสวยอ่ะปลดใส่ถุงหนู
โอ้ปากเลอะเลย
หมานหมานหมาน
ว้าเขียดมันกัดกัดเข้าไปเขียดยังไม่ตายเลย
ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกนะครับผม อ่ะสวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อคืนไม่ได้ไปเลาะเลยได้ตอนตอนเช้ามาเนี่ยแหละครับผม ก็เกือบสองโลครับตัวนี้ก็เป็นโลแล้วเนี่ย นะครับผมใหญ่แต่ดูในกล้องมันเล็กนะครับผมนี่ก็ตาย ในปลาไหลตัวไว้แกงนะครับผม แต่มีมือดีมาลักเลาะด้วยครับผม สงสัยจะตัวใหญ่แหละพอลอยตัดเบ็ดแล้วเอาเบ็ดมาปักไว้ข้างบนนะครับผมลักไป สองคันด้วยอีกคันนึงแกะออกไปเลยนะครับผม โอ้หากินเหมือนกัน ไม่น่ามันทำแบบนี้เนาะก็เสียความรู้สึกนะครับ แบบเมื่อวานที่ว่าปักสวนกันเลยครับผม เราเขาเขาเขาปักมาชนกับเราไง เลยนี้เขาคงเลาะของเราไปด้วยแหละเพราะเมื่อคืนเราไม่ได้เลาะด้วย ฝนมันตกหนักมาเช้าว่าจะเอากล้องไปถ่ายก็เอาไปไม่ได้ฝนมันลงเม็ดด้วยเนาะ ก็ไปส่งเจ้าตัวเล็กที่โรงเรียนแล้วก็เลยไป เก็บเบ็ดมาก็ได้แค่นี้นะครับผม อ่ะก็ไม่เป็นไรครับผม ใครเห็นเขาก็อยากได้เนาะแต่ผมไม่เอาของใครนะ ก็เสียความรู้สึกนิดหน่อย อ่ะไปครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ไปครับสวัสดีครับ